กาลอง
หนักวะ
เนี่ยเอาเลยสูงเท่าพี่เนี่ยลองดูเลย นี่ครับเอ้ยช้างขี่ช้างอยู่
โอ้
เข็น
<laughs> ลองเข็นดูดิไหวไหม
โอ้ ได้พี่
ไหวไหม
มันก็ได้นะแต่คือแบบ
โหแค่ไป มันก็พอได้พี่แต่มันหนัก พอได้แต่ผมสูงไงมันเลยแบบ
หนักใช่ เนี่ยถอยหลังจะลำบากนิดนึง
ผมว่าได้นะ
แต่ถ้าขับปุ๊บก็สบายแล้ว
พี่ลอง
ลองได้ไม่เป็นไรหรอกไม่ล้มหรอก
ลองดู
ลองเลยลองเลยเนี่ยสูงเท่าไหร่นะ
สูง160
160เออพี่อยากรู้ว่าขาถึงไหม <laughs> มีคนถามมาเยอะเอาเลยลองคล่อมดูก็ได้
ลองดูค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกเอาเลยเดี๋ยวจับตูดไว้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
กลัวนี่ก็กลัวรถ
ไม่แค่นั่งเฉยๆไม่เป็นไรหรอก ไม่อยากรู้ไงสูง160ขาถึงไหมคล่อมเลยเนี่ยพี่เมย์จับให้แล้วไม่ต้องกลัวแล้วดูดิ นี่ครับสูง160
ไม่ถึง
เมย์จับตั้งไว้ลอง
ลอง อาจับตั้ง
หมุนแฮนด์ให้หน่อย เออเนี่ย ถึงปะ พี่ดูขา อันนี้160ขาลอย
ขาลอย
วันแรกที่พี่ออกรถเนี่ยแบบนี้เลย ลอยสองข้างนะ
สงสารข้างหลังมั่ง
<laughs> โอเค หนักไหม พี่มีพี่เมย์เนี่ยนั่งปุ๊บขาถึงโดยปริยายว่าน้ำหนัก ดูดิ พวบนั่นไง <laughs> สบายเลย เบามากเลย <laughs> ดูตัวดิ นี่ครับลืมว่าขาตั้งลง ร้องเลยนะ โอเคจบคลิปเท่านี้กันนะครับ